สวัสดีครับ วันนี้วันเช้าอาทิตย์นะครับนี่เลย เช้านี้จัด ปักษ์ใต้ ถุงละห้าสิบบาทเลย นี่เลย เอาแนะนำครับร้านนี้ พริกแกงถึงมาก เด็ด เผ็ด นี่ร้านปักใต้ป้าไมตรี นครศรี นี่ อยู่ปากซอยหนองปือสี่ มาปักหมุดได้ครับ เด็ดเลยร้านนี้ เช้านี้แดดแรงมาก ต้องรีบออกมาซื้อแต่เช้าเลยไม่งั้นโอ้โห ไม่ไหว สองโมงไม่อยากออกจากบ้านเลย เมื่อเช้าดูไอ้อมรินทร์ทีวีนิดเดียว รีบออกมาซื้อเลย รอแป๊บนึงครับ แม่ค้ากำลังตักกับข้าวอยู่ สักครู่